มาดูวิธีการถอด แผงกลางคอนโซลของ Honda City Type C Type Z นะครับ เราก็จับตรงช่องแอร์นี้ กดนิดๆดึงหน่อยๆนะครับปึ๊กออกมาเลยนะครับ แล้วก็เลาะข้างๆออกมาปึ๊บอย่างเงี้ยครับ ดึงออกมา วิทยุนะครับ ถ้าใครไขน็อตหรือมีกิ๊บล็อกอะไรแล้วก็ ดึงวิทยุออกนะครับ ปลดสายวิทยุ ปึ๊บ ปึ๊บเคลียร์วิทยุออกนะครับ จากนั้นเดี๋ยวมาดูด้านหลัง ด้านหลังมันจะมีสายของ ตัวปุ่ม AC นะครับ เปิดปิดตัวคอมแอร์ ตัวนาฬิกาแล้วก็ไฟฉุกเฉินนะครับมาดู เนี่ยนะครับ AC ตัวเวลาแล้วก็นู่นไฟฉุกเฉินนะครับ เราจะถอดแล้วก็ปลดปลั๊กออก ปึ๊บทีนี้มาดู ตรงนี้เป็น ปุ่มเลือกแอร์นะครับ ว่าจะให้มันหมุนไปทางไหน ตัวนี้ก็เป็นสวิตช์ พัดลมนะครับปึ๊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 บเลือกพัดลมแรงเบา ก็สายไฟอยู่ข้างหลังนู่นนะครับ ส่วนฝั่งขวา เดี๋ยวมาดูตรงนี้นะครับ ผมจะหมุนตัวปรับ ความเย็น แล้วมาดูไอ้ตรงนู้นนะข้างในนะครับ ข้างในมันจะหมุนเห็นไหมกึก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  ก็ให้เห็นโครงสร้างประมาณนี้ ตัวนี้ก็เป็นแอร์ออกมานะครับ เวลาใส่คืนนะครับ เราจะ ใส่ให้ล็อกตรงนี้เข้าไปตรงนี้เดี๋ยวดูวิธีการใส่คืนนะครับ ข้างล่างนี้ก็เป็นพวกสาย ไล่สาย ชุดเครื่องเสียงนะครับ ใครจะแกะออกมา ซ่อมเครื่องเสียงก็ประมาณนี้ ตัวนี้ก็เป็นตัว เลื่อนนะครับ ลมเข้าหรือลมวนภายในรถ ลมจากภายนอกเข้ามาในรถ ก็มีแค่นี้นะครับ ทีนี้มาใส่นะครับ ต่อซ็อกเก็ตข้างหลังสามอันให้ครบนะ ถ้าใคร ปลดออกนะครับ ต่อซ็อกเก็ตเสร็จปุ๊บ ใส่เข้าไปดึงสายออกมาก่อนนะครับ สายชุดเครื่องเสียงนะ ข้างบนให้มันลงล็อกนะครับ เขี่ยวลงล็อก มองเห็นไหมเอ่ยเนี่ยแป๊บนึงนะครับ ประมาณนั้น ลงล็อกเนียนดัน ล็อกข้างล่างให้มันเข้าล็อกไปครับ ทีนี้มันจะติดตรงนี้นิดนึง ขออนุญาตหน่อยนะครับ เพราะมันต้องใช้3มือนะ ผมมี2มือ มือบนกับมือล่างค้ำไว้นะครับ แล้วก็ดันตรงนี้ขึ้นมานิดนึง ปึ๊บ เดี๋ยวนะ ดันให้มันเข้าก่อน โอเค ปึ๊บ แล้วก็ดันให้มันเข้าล็อกนะครับ ตัวนี้ก็เรียบร้อยแล้ว ปรับแอร์ได้ปกติ ปึ๊บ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  หมุนดูนะครับ มีอะไรติดขัดไหม เลื่อนซ้ายขวา ปึ๊บปึ๊บ โอเค เรียบร้อย ลงล็อกทุกอย่าง เนียนกริบ ใส่สายชุดเครื่องเสียงเข้าไปนะครับ หยอดเข้าไปในล็อก ปั๊บเสร็จแล้วนะครับ วิธีการถอดการใส่ ใครจะ modify แก้ไขตัวไหนก็ถอดใส่ประมาณนี้นะครับสำหรับ ชุดหน้ากากกลางคอนโซลของ Honda City Type C Type Z นะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ